จินเจียอยู่อีจินนี่ว่าชายนะคะ จะลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ Yaowarat นี่น่าจะเป็นแบบรสชาติแบบต้นตำรับอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ มันน่ากินมากๆเลยคนแบบต่อคิวเยอะมากในร้านนี่นะคนเยอะมากเลยอะ เราเดินมาจนถึงหัวมังกรแล้วนะคะทุกคน เราไปท้องมังกรกันเลย ตึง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  นี่ฮาวจินเจียอยู่อีจินนี่ว่าชายนะคะ ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ติดตามช่องโบโบสตอรี่นะคะรวยๆเฮงๆกันทั่วกันเลยนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาเดินเล่นกันที่ Yaowarat จ้า ช่วงนี้นะคะก็มีเทศกาล ตรุษจีนแล้วนะคะก็คือเขาจะมีการจัดสไตล์ตรุษจีนนะคะก็คือสร้างเป็นรูปมังกรทางด้านหลังเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่โบยืนอยู่นะคะก็จะเป็น ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะประดับไฟเป็นรูปมังกรนะคะแล้วก็เขียนว่า Happy Chinese New Year นะคะ 2024 ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีโคมแดงนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็กำลังจัดเวทีด้วยนะคะ สวยมาก ปีนี้รู้สึกว่าไม่เงียบเหงาเนาะมันก็ไม่เคยเงียบเหงาเลยนะ Yaowarat เป็นอย่างนี้ทุกปีจัดสวยทุกปีเลยทุกคนก็ มีช่างกล้องนะคะแล้วก็แบบทุกคนก็จะแต่ง ตัวกันมาแบบธีม ตรุษจีนกันทุกคนเลยแล้วก็บางคนก็มาหาถ่ายรูปกันที่นี่เลยนะ <laughs> ก็จะมีช่างภาพเนี่ยแบบมารอคอยกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินดูด้านหลังนะคะว่าด้านในนะคะว่าเป็นยังไงบ้างปะ อันนี้นะคะเป็นเวทีนะคะเบิกฟ้าพญามังกรร่ำรวยบารมีสุขีนิรันดร์2024 นะคะก็คือยัง เป็นเวทีเปล่าๆอยู่นะคะทุกคนก็คืองานยังไม่ได้เริ่มนะคะ แต่วันนี้เราพามาเดินเล่นกันก่อน แต่ต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะก็ล้วนแล้วแต่มา ถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ตรงนี้ไฟสวยอ่ะ ถ่ายดีเลยอ่ะ เหล่าบรรดาอาหมวยอะไรอย่างนี้มากันเต็มไปหมด <laughs> ใช่
ขาตั้งกล้องพี่
บางคนไม่มีช่างภาพนะคะเขาก็จะมีแบบขาตั้งกล้องมาเอง Yaowarat นะคะที่ไม่เคยหลับไหลนะคะทุกคนก็จะรถเยอะแล้วก็คนเยอะแบบนี้เลยนะคะแล้วยิ่งช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะก็ จะ อาการหนักมากเลยนะคะเรื่องรถติดเนี่ย <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแยกเฉลิมบุรีนะคะ ก็ในซอยอย่างที่เห็นเลยนะคะก็ประดับไปด้วยโคมแดงนะคะ นะคะจะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ปลาตั้งโกะน่ากินมากเลยทุกคนมีคิวด้วยนะ
โอ้ยยังอีกหลายปีเลยสิ เท่าไหร่แล้วปีนี้ 32โอ้ยเหี้ยจะ40
ส่วนอันนี้นะคะร้านข้างหน้าเป็นปลาตั้งโกะปิ้งนะคะ โอ้ยแต่คนเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นร้านรังนกนะคะ ขนมน่ากินทุเรียนน่ากินมาก อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มีชื่อเสียงนะคะทุกคนโบเคยมากินอร่อยมาก เป็นไหเจ้าแห่กึนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่นะทุกคนพอดีว่าพอเดินผ่านปุ๊บมันก็อดใจไว้ไม่ไหวก็เลยต้องสั่งมากินนะคะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดน่ากินมากๆจะลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ Yaowarat นี่น่าจะเป็นแบบรสชาติแบบต้นตำรับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ มันน่ากินมากๆเลยคนแบบต่อคิวเยอะมากในร้านนี่นะคนเยอะมากเลยอ่ะ เส้นเขาเหนียวมาก อร่อยมากเลยอ่ะ ก็มีสั่งนี่มาด้วย เป็นหอยจ้อน่ากินไหมอ่ะหอยจ้อ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ จิ้มกับน้ำจิ้มหวานน่าอร่อย อร่อยมากแต่ว่าร้อนมากเลยอ่ะ ร้อน ซาลาเปา เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ ก็การมา Yaowarat นะคะโบก็จะจอดรถไว้ที่สุกี้เท็กซัสนะคะก็ชั่วโมงละ40 บาท ก็เวลานี้นะคะรถก็ยังคงติดอยู่เนาะ <laughs> นี่ถ้ามาตรงกับตรุษจีนเป๊ะๆนี่คงแบบ <laughs> คนเยอะกว่านี้มากๆ ร้านตรงปากซอยถนนพดุงด้าวนะคะก็จะมีพวกแบบอาหารนะคะซีฟู้ดอะไรอย่างงี้เยอะมาก นี่นะคะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อดใจไว้ไม่ไหวเช่นกันนะคะเลยต้องซื้อ โอเคนะคะทุกคนก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะก็ปี 2024 นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ชมช่อง Bowbowstory นะคะมีแต่ความสุขนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะที่ปีหน้าเนาะ <laughs> แล้วก็คลิปหน้าด้วยค่ะฝากช่อง Bowbowstory ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อั่งเปาตัวตัวจ้า เฮงเฮงเฮงค่ะ